สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ฝั่งไทยนะครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่ง ลาวเด้อครับเด้อนะครับฝั่งสปปลาวนะครับเนาะ ตอนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านเฮานะครับพี่น้องผมนะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องเด้อครับเด้อนะครับ มาเบิ่ง แปลงที่ พร้อมสิส่งยอดพันธุ์เด้อครับเด้อนะครับ หลังจาก ที่ไถ พรวนดินรอบกลางเนาะครับเนาะเพราะว่าเขาต้องพรวนดิน กั้นกลางให้ยอด แตกออกมาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้พร้อมมาเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับยอดพันธุ์ก็ เริ่มแตกยอดแล้วครับพร้อมที่ส่งทั่วประเทศเด้อครับเด้อ พี่น้องท่านไหนสนใจนะครับจะได้ยอดพันธุ์ผักบุ้งแก้วเด้อครับเด้อ ก็ติดต่อเข้ามา ทั้งช่องไอ้ทั้ง ศูนย์หกห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับโทรมาเด้อครับพี่น้องผมศูนย์หกห้า สองสองศูนย์สี่ศูนย์เก้าเจ็ด บ่ต้องคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนะครับเด้อเพราะว่าเวลาผมตอบกลับไปเนี่ยพี่น้องบ่ค่อยได้อ่านนะครับก็ได้ กลายเป็น สื่อสารกันบ่บ่ฮู้เรื่องนะครับสื่อสารกันบ่จบนะครับเนาะก็เลยบ่ได้ยอดพันธุ์มันนะครับติดต่อกันยากให้โทรมาเบอร์ ศูนย์หกห้า สองสองศูนย์ สี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับพี่น้องผม นะครับตอนนี้ยอดพันธุ์ พร้อมมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันหนึ่งหัน ส่งให้เพิ่นบ่ทันนะครับที่สั่งจองไว้ก็ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับที่สั่งจองไว้ก็ใจเย็นๆนะครับตามคิวเพราะว่าตอนนี้เริ่มตัดแต่งตัดทรงแล้วครับนี่ นี่ครับยอดพันธุ์สิประมาณนี้นะครับเด้อ นะครับนี่ สวยงามครับ นี่ผักบุ้งแก้วนะครับพี่น้องผม ท่านไหนยังมองหาอาชีพอยู่นะครับพี่น้องผม กระทักเข้ามาครับ โทษโทษเข้ามาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ยอดพันธุ์เบิดครับนี่กำลังแตกยอด นะครับ ตอนนี้เริ่มเตรียมส่งนะครับพี่น้องผม นะครับท่านใดอยากได้เด้อครับเด้อ ที่แรกก็ว่าสิบ่ทัน เก็บหรอกครับพี่น้องผมนะครับก็ย่านพี่น้องอยากปลูกเนาะ ผมก็สิ พอได้แล้วครับซ้ำนี่กำลังงามนะครับผม เพราะว่านี่ผมก็ตัดใบพ้นโอ้ก็แต่ง ร่องไว้บ่ทันโดนเนาะครับเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละ นะครับ นี่ครับพี่น้องผม ท่านใดสนใจครับเบิ่งที่ละครับนี่ เริ่มแตกปุ๋ยบ่ได้ใส่เด้อครับพี่น้องผมนี่ บัดผู้นั้นบางคนบางท่านที่คิดว่า อยากถามว่า เป็นหยังคือบ่ใส่น้ำให้มันเต็มกันหน้าเนาะครับเนาะ คือแปลงนี้นะครับผม ส่งยอดพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับต้องเข้าใจว่า นี่ครับ ผม ส่งยอดพันธุ์นี่ ผมสิเน้นรากเลยครับเด้อนี่ นี่นะครับ ให้ตัดนี่นะครับเนาะนี่นะครับตัวยอดพันธุ์มันตัวนี้ปลูกหากเต็มนะครับนี่ สมบูรณ์ครับ ตัวนี้ยอดแรกเลยครับนี่ออกมานี่ ถ้ายอด สองยอดสามนี่ท่อสองนิ้วนี่ครับ นี่ครับพี่น้องผม ที่ผมบ่เอาน้ำใส่ให้มันเต็มนี่ก็คือว่า ผมเน้นหากมันนะครับพี่น้อง เน้นหากนี่หมายถึงว่า นี่นะครับเด้อ ถ้า ยอดมันลงดินนะครับเนาะมันติดดินปุ๊บนี่ มันสิออกหากเลยครับพี่น้องนี่ นะครับนี่ นี่คือผมเน้นตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอาลอยน้ำนี่มันสิ บ่ค่อยมีหากปานใดนะครับมันสิบ่มีหากเร็วตัวนี้มันสิ จุดินปุ๊บมันก็สิ เฮาสิตัดไปปลูกได้เลยนะครับนี่ นี่นะครับก็สิปลูกได้ปั๊บทันทีเลย นะครับผม สาเหตุที่บ่ใส่น้ำเต็มคืออันเฮาเก็บส่งแม่ค้าก็ก็คือนี่แหละครับคือผม เน้นส่งยอดพันธุ์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ การดูแลและก็การ เทคนิคมันก็สิต่างกันไปเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับผม นี่แหละครับ งามขนาด ท่านไหนสนใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับพี่น้องผม พวกราคายังจังคอยว่ากันเด้อครับพี่น้องผมเด้อส่งทั่วประเทศไทยครับพี่น้อง แต่ว่าฟังลาวนี่เพิ่นก็บอกให้ส่งไปให้ดอกจักสิส่งไปยังไงผมก็ได้ จะเป็นลูกเขยลาวมันแล้วซะบ่เนาะเอาผักบุ้งไปขายอยู่พุ่นบ่เนาะ <laughs> นะครับพี่น้องผมโอ้ยเป็นไรต่างกันผมก็ได้ ขายผักบุ้งไรไก่สิปวงอะละ เอานี่นะครับพี่น้องผมนี่ เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นะครับกำลังแตกยอด พี่น้องก็ไปปลูกว่าผิดหวังครับพี่น้องผมนะครับ ถ้าเป็นปลูกขายให้แม่ค้าก็ใส่น้ำเต็มหน้าเลยครับพี่น้องผมมันสิฟูขึ้นมาเลยนะครับ เวลาเขาเก็บนี่ก็ลาก ถัง ถังผสมปูนนะ นะครับเก็บใส่เก็บใส่เลยนะครับผม นี่ครับยอดพันธุ์ อันนี้ยังลำหน่อยเด้อครับพี่น้องนี่ลำมันทอสองนิ้วได้อมันสมบูรณ์แห้งเอาใส่ปุ๋ยใส่หยังเข้าไปนะครับ นะครับ เครือ นี่ครับพ่อช่วยให้เบิ่งเด้อ นี่ครับแต่ละเครือแต่ละยอด นี่ม้วนมันออกมานี่ถ้าเขา แต่งยอดมันได้เนาะนี่นี่ยอดสองนะครับนี่ มันสิบักใหญ่ เด้อนะครับว่าตัวนี้มันยอดแรก ผมเพิ่งใช้กบหล่องมันเนาะครับเนาะที่ละ นะครับ งามขนาด นะครับที่จะยอดพันเบิดได้ครับนี่ผมส่ง ให้บ่ผิดหวังครับพี่น้องนี่ผมก็สิตัดนี่เนาะ มันสิติดหักมาเนี่ยจังหน่อยนะครับยอดมันเอาไปปลูก ปึ๊บสิบมือเก็บขายได้เลยครับพี่น้องผมนะครับ ตัวนี้บ่มีการ ตัวเด้อครับเด้อแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบมือเอาเครื่องเดือนนี่เก็บขายเลยครับเอาเอาคือเครื่องเดือนนี่แหละเก็บขายโหลด นะครับเป็นเงินเลยครับพี่น้องผม สร้างอาชีพสร้างรายได้ ภายในเครื่องเดือนเด้อครับเด้อ นะครับ สรรหาอาชีพได้ที่มันไวๆครับพี่น้องผมตอบสนองเฮาไวๆอย่าไปรั้งรออาชีพที่มัน เป็นปียังได้เงินเท่านึงกันโอ้ย เศร้าครับเศร้าเศร้า จะไปเฮ็ดเจ้านั่นเสียเวลา ปีหนึ่งเอาพื้นที่เฮามาเฮ็ดเงินได้จักเท่าใดหมื่น นะครับ เอาอาชีพที่มันได้ ตอบโจทย์เฮาไว้นะครับพี่น้องผมนะครับ ผักบุ้งแก้วนี่ถือว่า เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ เฮ็ดเงินไวนะครับพี่น้องผม นี่ฟังท่านี้นี่ผมจงไว้ได้ครับนี่ตั้งบ่ให้มันลอยมันลอยเครือ คือผู้ลางคนที่เพิ่นสั่งผมไปแล้วนะครับเนาะผู้ลางคนมันมักบ่คือกันเนาะพี่น้อง นะครับ ผู้ลางคนก็มักแบบนี้นะครับนี่ มักแบบเป็นต้นสั้นจังซี่นะครับ มันก็สิมีหากอยู่นี่เนาะครับเนาะ ถ้านี่ถ้าตอน จักหน่อยนี่ผมสิเอาน้ำผมสิกักน้ำใส่ให้หากมันมันมันออกอยู่เงาอยู่นะแล้วก็ส่งแบบนี้นะครับมันสิมี เขาเจ้ามักอยู่สองแบบผู้ลางคนก็มักยอดลอยนะครับ ผู้ลางคนก็มักยอดตั้งจังซี่เด้ครับ ผมก็ส่งให้เบิดทุกแบบนี่นะครับผู้ลางคนก็มักยอดตั้งจังซี่ เพราะว่าผู้ลางคนน้ำเพิ่นท่วมเนาะครับเนาะ น้ำท่วมเพิ่นเฮ็ดเวลาเพิ่นปั่นเฮ็ดปลูกนั่นเฮ็ดเป็นขี้ตมบ่ได้นะ เพิ่นก็สิไปปักคือเขาดำนานะครับยอดมันก็สิซี้ขึ้นนะครับมันมีการปลูกอยู่สองแบบ นะครับพี่น้อง ถ้าคือยอดลอยนี่คือว่าเฮาปั่นเป็นเอเล่คือเฮาสิ เป็นขี้ตมคืออัน เฮาสิตกกาเนาะครับเนาะกาน้ำมันเนาะนะเฮาเป็นเน็บเป็นเน็บเป็นเน็บนะครับเป็นแถว เป็นระยะ นะครับมันสิปลูกบ่คือกันยอดสั้น นี่ครับยอดสั้นมันสิเป็นจังซี่เนาะครับเนาะ นี่ เป็นยอดสั้นมันนะครับนี่เพิ่นจะเอาไปดำคือกานะครับนี่มันมีน้ำบ่ง่ายๆหน้าหน้าเพิ่นเป็นแบบพื้นที่ของเพิ่นเป็นแบบที่หลุบเนาะพี่น้องเนาะเป็นที่หลุบนะ เขาเจ้าต้องเฮ็ดจังซั่นน้ำมันขังอยู่ตลอด ส่วนอันผู้อันที่มีพื้นที่ พื้นที่ที่ว่าเออเขา ปล่อยน้ำปล่อยหยังออกได้นี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นขี้ตมก่อนเด้อครับเด้อ นะครับนี่ครับเหตุผลที่ ผมบ่เอาน้ำใส่คือทรงสายพันธุ์ก็ต้องเป็นจังซี่ครับนี่ นี่ครับ มันสิแทงหากลงนะครับผม คือท่อนนี้เฮาก็ตัดนี้นะครับตอนทรงนะครับนี่ จากมันมีหากเลยครับนี่ หาปลายมันนะครับ นี่นะครับสาเหตุที่บ่เอาน้ำใส่เบิดนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องคิดว่ามันงามบ่ นะครับแต่ละยอดขนาดอยู่ทั้งโคกเด้ครับนี่ นะครับผมนี่ยอดตั้งนะครับ ยอดตั้ง นี่ยอดตั้งก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะมันก็สิมีหากเลยครับเด้อ นี่ก็สิมีหากเห็นบ่เฮาก็ตัดนี่ก็ไปเสียบคือดำนานะครับตัวนี้มันก็สิไปอีกแบบนึงสำหรับพื้นที่ที่ อันที่ลุบนะครับ ที่ลุบน้ำท่วม น้ำเครื่องแข็งสินะครับ เพิ่นปั่นแล้วเพิ่นก็ไปเหน็บคือเฮาดำนานั่นล่ะ แต่ว่าคันพวกยอดยาวนี่เขาเจ้าก็ มันเป็นขี้ตมเอเล่ซ้ำนี่แหละครับนี่ปลูกพอดีนี่ นี่ครับ ขี้ตมเป็นเอเล่ซ้ำนี่พวกยอดลอยนะครับแต่ว่าเอาไป สั้นเลยใส่นั่นก็ได้คือกันนะครับเอาไปสั้นใส่ น้ำไม่ไหลก็ได้คือกัน นะครับพี่น้องผม ท่านใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โทรเข้ามาได้เด้อครับเด้อศูนย์หกห้า สองสองศูนย์ สี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ ยอดผักพร้อมส่งนะครับพี่น้อง นะครับผมก็สิคอยทยอยให้เจ้าที่เพิ่นจองไว้ ก่อนตามคิวเด้อครับเด้อนะครับนี่เป็นยอดพันธุ์เบิดครับ กำลังออกมาจังหน่อยผมสิ ลงคลิปพี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ มันสิแตกมาส้นกันนี่ เมื่อทีบเลยครับพี่น้อง นะครับเก็บทรงเมฆาเนี่ยเก็บทรงสายพันธุ์เนี่ยครับจังหน่อยนี่ ยังเป็นยังบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าดอก นอนรับก็ได้เงินครับพี่น้องผมปลูกกันผักบุ้งนี่ยืดออกยืดออก เงินทองงอกเงยครับนี่ คุณครับเพิ่นมาถาเอา ยอดพันธุ์คือกันเด้อ นะครับยี่สิบโลเพิ่นจะไปปลูกเพิ่นคือกันอยู่บ้านผมเองนี่แหละ ตัดให้เพิ่นนะครับ เอาฝากตอนพี่น้องซ้ำพี่เหลือครับท่านไหนยังมองหาอาชีพอยู่ด้วยครับเด้อนะครับให้คือเห็นผักบุ้งแก้วนะครับตอบโจทย์ได้ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องผม ฝากแน่ก็แล้วกันนะครับเด้อท่านไหนอยากมองหา ที่ยังมองหาอาชีพอยู่ นะครับ เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผมนะครับที่เขามารับชมนะครับเกษตรบ้านเฮาทั้งช่อง YouTube นะครับเด้อนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับพี่น้องผมซอยแชร์ให้พี่น้องพี่นุ่ง ให้ผู้นั้นผู้นี้เบิ่งนำให้หมู่ให้พวกเบิ่งนะครับก็ได้ไปสร้างอาชีพ สร้างรายได้เข้าครอบครัวนะครับพี่น้องผม นะครับแบ่งปันอาชีพกันครับ แบ่งปัน ทางทำมาหากิน นะครับเนาะ นะครับผมสนับสนุนกันในทางที่ มันสิเจริญรุ่งเรืองไปหนาครับพี่น้อง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับกด ซับสไครบ์ ไว้ที่ได้แน่ครับพี่น้องผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ นะครับก็สิบ่ได้พลาดการติดตามนะครับพี่น้องผมเด้อนะครับ ก็สิมีการแจ้งเตือนปั๊บทันทีนะครับพี่น้องผม คลิปนี้ฝากไปแค่นี้ครับพี่น้องผมนะครับพ้อกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้าสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งหลายๆอาชีพนะครับเด้อสรรหาอาชีพหลายๆอาชีพให้พี่น้อง เฮาได้มีทางเลือก ในการประกอบอาชีพเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ขอบบุญขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งสปป.ลาวนะครับเนาะ ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องผมนะครับสวัสดีครับสบายดีครับผมนะครับสวัสดีครับ